สวัสดีครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ในวันที่เรากำลังใช้ชีวิตของเราไปตามปกติ อาจจะเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่ก็ยังพยายามสู้ต่อไป แล้วทันใดนั้น เราก็เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ไปเจอ เพื่อนร่วมรุ่นที่เพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ เพื่อนร่วมงานที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่คนรู้จักห่างๆที่โพสต์ภาพครอบครัวที่ดูมีความสุขสมบูรณ์แบบ ในวินาทีนั้น ลึกๆในใจ มันมีความรู้สึกหนึ่งผุดขึ้นมา มันไม่ใช่ความยินดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีความรู้สึกเจ็บแปลบเล็กๆ แทรกอยู่ข้างใน เราไม่ได้อยากให้เขาแย่ลงนะครับ แต่คำถามที่มันดังขึ้นในหัวคือ แล้วเราล่ะ เมื่อไหร่จะถึงตาเราบ้าง ทำไมเรายังย่ำอยู่ที่เดิม ความรู้สึกนี้มันมีชื่อเรียกครับ ความอิจฉา มันเป็นความรู้สึกที่น่าอายนะครับ เราไม่อยากยอมรับว่าเรารู้สึกมัน เรามักจะรีบปัดมันทิ้งไป บอกตัวเองว่า อย่าไปคิดแบบนั้นสิ เราต้องยินดีกับเขา แต่ยิ่งเราพยายามกดมันไว้ มันกลับส่งเสียงดังขึ้นในความเงียบ ในรายการเบาสบายวันนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกับความรู้สึกนี้กันอย่างตรงไปตรงมาครับ เราจะไม่ตัดสินว่ามันถูกหรือผิด ดีหรือเลว แต่เราจะมาสำรวจกันว่า เมื่อไอ้เจ้าความรู้สึกทิ่มแทงใจนี้มันเกิดขึ้นมา เราจะอยู่กับมันให้เบาสบายที่สุดอย่างไรกันบ้าง เราจะเปลี่ยนหินก้อนหนักๆที่ถ่วงใจเรานี้ ให้กลายเป็นบทเรียนสอนใจได้อย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกันในวันนี้ครับ ส่วนที่สอง เปลวไฟที่ซ่อนอยู่ใต้กองขี้เถ้า เมื่อความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เรามักจะทำคือการปฏิเสธ เราบอกตัวเองว่าเราไม่ได้อิจฉา เราแค่อาจจะแค่เหนื่อย หรือกำลังเปรียบเทียบเล่นๆเฉยๆ การปฏิเสธนี้เปรียบเหมือนเราเห็นกองขี้เถ้าที่ยังมีเปลวไฟสีแดงซ่อนอยู่ข้างใต้ แล้วเราก็พยายามเอาใบไม้แห้งไปกลบๆมันไว้ หวังว่ามันจะดับไปเอง แต่ในความเป็นจริง ไฟที่ถูกกลบมันไม่ได้ดับครับ มันแค่รอเวลาที่จะลุกโชนขึ้นมาใหม่เมื่อมีลมพัดผ่าน ความอิจฉาที่ถูกปฏิเสธก็เช่นกันครับ เมื่อเราไม่ยอมรับว่าเรารู้สึกมัน มันจะเริ่มกัดกินเราจากข้างใน มันจะเปลี่ยนรูปไปเป็นความขมขื่น เราจะเริ่มมองโลกในแง่ร้าย เราจะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง เราจะเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ทำไมคนนั้นถึงได้ ทำไมคนนี้ถึงมี โดยที่เราลืมมองไปเลยว่า กว่าที่เขาจะได้มา เขาอาจจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ขั้นตอนแรก และเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับความรู้สึกนี้ ไม่ใช่การพยายามดับมันครับ แต่คือการยอมรับมัน มันคือการกล้าที่จะพูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า อืม ตอนนี้เรารู้สึกอิจฉาเขานะ แค่ยอมรับมันครับ เหมือนเรายอมรับว่าวันนี้ฝนตก หรือยอมรับว่าวันนี้รถติด มันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา เมื่อเรายอมรับมันได้ เราก็เหมือนกับเราได้ตักน้ำมาวางไว้ข้างๆกองไฟนั้นแล้วครับ เราไม่ได้ทำเป็นมองไม่เห็นมันอีกต่อไป แต่เรากำลังเตรียมพร้อมที่จะจัดการกับมันอย่างเข้าใจ การยอมรับนี่แหละครับ คือก้าวแรกที่จะทำให้เรากลับมาเบาสบายได้อีกครั้ง การที่เรากล้ามองเห็นเปลวไฟที่ซ่อนอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องกลัวว่ามันจะแผดเผาเรา ส่วนที่ สาม แว่นขยายที่ชื่อว่าการเปรียบเทียบ ทีนี้เมื่อเรากล้ายอมรับแล้วว่า เรารู้สึกอิจฉาคำถามต่อมาคือ แล้วมันมาจากไหน รากเหง้าของความอิจฉาเกือบทั้งหมด มันมาจากสิ่งที่เราทำกันจนเป็นนิสัยครับ นั่นคือการเปรียบเทียบ ในยุคสมัยนี้ เรามีโอกาสเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้ง่ายดายเหลือเกิน แค่ปลายนิ้วสัมผัส เราก็สามารถเห็นด้านที่ดีที่สุดของชีวิตคนอื่นได้เป็นร้อยเป็นพันคน โลกออนไลน์ มันคือห้องจัดแสดงขนาดใหญ่ ที่ทุกคนต่างก็นำเอาภาพที่สวยงามที่สุดของตัวเองมาจัดแสดงไว้ เราเห็นภาพวันที่เขาประสบความสำเร็จ แต่เราไม่เห็นคืนวันที่เขาล้มเหลว เราเห็นภาพที่เขายิ้มแย้มมีความสุข แต่เราไม่เห็นเบื้องหลังที่เขาอาจจะร้องไห้หรือเหนื่อยล้า ปัญหาคือ เราดันเอาภาพเบื้องหน้าที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีของคนอื่น มาเปรียบเทียบกับความเป็นจริงหลังบ้านที่ยุ่งเหยิงของเรา มันคือการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมอย่างที่สุดครับ เหมือนเรากำลังวิ่งแข่งในลู่วิ่งของเราเอง แต่เรากลับมัวแต่มองลู่วิ่งของคนข้างๆ พลางคิดว่าทำไมเขาถึงวิ่งได้เร็วกว่า โดยที่เราลืมไปว่า เราอาจจะเพิ่งเริ่มวิ่ง หรือเราอาจจะกำลังวิ่งแข่งในระยะทางที่ไกลกว่าเขาก็ได้ครับ การเปรียบเทียบนี้มันทำหน้าที่เหมือนแว่นขยายครับ มันส่องไปที่ความสำเร็จของคนอื่นทำให้มันดูยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริง และในขณะเดียวกัน มันก็ส่องมาที่จุดขาดหรือสิ่งที่ไม่มีของเราทำให้มันดูเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่โตจนน่าใจหาย ตราบใดที่เรายังสวมแว่นขยายนี้ไว้ เราจะไม่มีวันรู้สึกพอดี หรือพอใจกับสิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่เราเป็นได้เลยครับ สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การหยุดมองคนอื่น แต่คือการถอดแว่นขยายนี้ออก แล้วหันกลับมามองเส้นทางของเราเองอย่างชัดๆครับ ส่วนที่ สี่ นักสืบในใจเรา หลังจากที่เราถอดแว่นขยายแห่งการเปรียบเทียบออกแล้ว สิ่งที่เราจะพบก็คือ ความต้องการที่ซ่อนอยู่ของตัวเราเองครับ ความอิจฉา แท้จริงแล้ว มันไม่ได้บอกเราว่า เราเป็นคนไม่ดี แต่มันกำลังทำหน้าที่เหมือนนักสืบ หรือเข็มทิศที่ชี้ไปยังสิ่งที่เราโหยหา หรือสิ่งที่เราให้คุณค่าอย่างแท้จริง ลองถามตัวเองดูครับ เวลาเราเห็นคนอื่นมีบ้านหลังใหญ่ เราอิจฉาบ้านของเขาจริง ๆ หรือเรากำลังโหยหาความมั่นคงในชีวิต เวลาเราเห็นเขาได้เลื่อนตำแหน่ง เราอิจฉาตำแหน่งของเขา หรือเรากำลังโหยหาการยอมรับและการเติบโตในหน้าที่การงาน เวลาเราเห็นเขาเดินทางท่องเที่ยว เราอิจฉาสถานที่ที่เขาไป หรือเรากำลังโหยหาอิสระและการพักผ่อน บ่อยครั้งเราไม่ได้ต้องการสิ่งของหรือสถานะแบบเดียวกับที่เขามีเป๊ะๆหรอกครับ แต่เราต้องการความรู้สึกที่เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะมอบให้เราได้ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้ ความอิจฉาจะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นครูครับ ครูที่กำลังบอกใบ้เราว่า นี่ไง นี่คือสิ่งที่คุณค่า คุณลืมมันไปหรือเปล่า แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกว่าทำไมฉันไม่มีเหมือนเขา ให้เราลองเปลี่ยนคำถามในใจเป็น ความสำเร็จของเขาสะท้อนความต้องการอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจเรากันแน่ เมื่อเราหาคำตอบนั้นเจอ เราจะขยับจากสภาวะเหยื่อที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไปสู่สภาวะผู้สร้างที่รู้แล้วว่าเป้าหมายต่อไปในชีวิตของเราคืออะไร ส่วนที่ ห้า รดน้ำต้นไม้ของเราเอง เมื่อนักสืบในใจของเราในส่วนที่ สี่ทำงานเสร็จแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วครับ ว่าเราโหยหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง การเติบโตหรืออิสระ ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นต่อมาคือ เรามักจะใช้พลังงานทั้งหมดของเรา ไปกับการเฝ้ามองสวนของคนอื่น เรามองว่าทำไมดอกไม้ของเขาสวยจัง ทำไมต้นไม้ของเขาโตเร็วจัง เราใช้เวลาไปกับการวิเคราะห์ สอดส่อง และเปรียบเทียบ จนเราลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดไป นั่นคือการรดน้ำต้นไม้ของเราเอง ความอิจฉา มันสูบฉีดพลังงานชีวิตของเราไปอย่างมหาศาลครับ มันคือการที่เราเอาพลังงานที่เราควรจะใช้สร้าง ไปใช้ในการเฝ้ามอง ณ จุดนี้เราต้องตัดสินใจดึงโฟกัสกลับมาครับ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องการการเติบโต หลังจากเห็นคนอื่นได้เลื่อนตำแหน่ง แทนที่จะเฝ้าดูความสำเร็จของเขา ให้เราหันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้เราจะทำอะไรเล็กๆ สักหนึ่งอย่าง เพื่อให้เราเติบโตขึ้นได้บ้าง อาจจะเป็นการอ่านหนังสือเพิ่มหนึ่งบท การลงเรียนหลักสูตรสั้นๆ หรือแม้แต่การจัดระเบียบงานของตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าเราต้องการความมั่นคง หลังจากเห็นคนอื่นซื้อบ้าน แทนที่จะถอนหายใจว่าเมื่อไหร่เราจะมีแบบนั้น ให้เรากลับมาดูว่า วันนี้เราจะเริ่มออมเงินเพิ่มอีกนิด หรือมองหารายได้เสริมเล็กๆ น้อยๆ ได้อย่างไร จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนพลังงานจากการมองออกไปข้างนอก เป็นการลงมือทำข้างใน เราไม่สามารถควบคุมสวนของคนอื่นได้ครับ เราสั่งให้ดอกไม้เขาหุบ หรือต้นไม้เขาหยุดโตไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมปุ๋ยและน้ำที่เราจะให้กับต้นไม้ของเราเองได้ จงใช้ความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ไม่ใช่อาวุธที่ทิ่มแทงตัวเอง ส่วนที่ หก สมอเรือที่ชื่อว่า ความขอบคุณ ในขณะที่เรากำลังลงมือรดน้ำต้นไม้ของเราเองในส่วนที่ ห้า นั้น มันไม่ได้หมายความว่า ความรู้สึกอิจฉาจะหายวับไปในทันทีนะครับ ระหว่างทาง ในวันที่เราเหนื่อยล้า เราก็อาจจะเผลอชำเลืองมองสวนของคนอื่น แล้วรู้สึกท้อแท้อยู่ดี นี่คือจุดที่เราต้องการสมอเรือครับ สมอเรือที่จะช่วยยึดโยงจิตใจของเราไว้ ไม่ให้ล่องลอยไปตามคลื่นลมแห่งการเปรียบเทียบ สมอเรือนั้นมีชื่อว่าความรู้สึกขอบคุณครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ใครก็พูดกัน แต่ในทางปฏิบัติ มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการต่อสู้กับความรู้สึกขาดแคลน อิจฉา มันเกิดขึ้นเมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่มี ความขอบคุณคือการฝึกย้ายจุดสนใจ กลับมามองสิ่งที่มีอยู่ มันไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าเราพอใจแล้ว หรือหยุดพยายามนะครับ แต่มันคือการปรับสมดุลของมุมมอง ในขณะที่เรากำลังพยายามเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น เราต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณสิ่งดีๆ ในปัจจุบันด้วย ลองทำดูครับ ในวินาทีที่ความอิจฉาเริ่มก่อตัวขึ้น ให้เราหยุดคิดสักครู่ แล้วลองนับสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นสุขภาพที่ยังแข็งแรง การที่เรายังมีงานทำ อาหารในมื้อนี้ หรือแม้แต่ลมหายใจเข้าออกที่ยังเป็นของเรา ความขอบคุณจะทำหน้าที่เหมือนน้ำเย็นที่ค่อยๆ ราดลงบนไฟแห่งความอิจฉาครับ มันช่วยเตือนสติเราว่า แม้เราจะยังไม่ถึงจุดหมายที่เราฝันไว้ แต่เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นี้ มันก็ไม่ได้เลวร้าย และเราก็มีต้นทุนที่ดีอยู่กับตัวไม่น้อยเลยทีเดียวครับ การขอบคุณสิ่งที่มี จะทำให้เรามีแรงที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อสิ่งที่ฝันครับ ส่วนที่ เจ็ด ความเชื่อผิดๆ เรื่องของมีจำกัด สิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับความอิจฉา ก็คือความเชื่อลึกๆที่ว่า ความสุข หรือความสำเร็จนั้นเป็นเหมือนเค้กก้อนหนึ่งที่มีขนาดจำกัด เมื่อมีคนตัดชิ้นใหญ่ไป นั่นหมายความว่าชิ้นที่เหลือสำหรับเรามันจะเล็กลง เมื่อเพื่อนได้งานดีๆ นั่นหมายความว่าตำแหน่งงานดีๆ ในโลกนี้ลดน้อยลงไปหนึ่งที่ เรามองว่ามันคือการแย่งชิงครับ ถ้าเขาได้เราอาจจะไม่ได้ ความเชื่อแบบนี้มันทำให้เรามองความสำเร็จของคนอื่น เป็นภัยคุกคามต่อความสำเร็จของเราเองโดยไม่รู้ตัว แต่ในความเป็นจริง โลกนี้ไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับ ความสุขไม่ได้มีโควต้าจำกัด ความสำเร็จไม่ได้มีจำนวนตายตัว การที่คนหนึ่งจุดเทียนของเขาจนสว่างไสว ไม่ได้แปลว่า แสงสว่างในโลกนี้จะลดลง หรือทำให้เทียนของเราจุดไม่ติดนะครับ ในทางกลับกัน แสงสว่างจากเทียนเล่มหนึ่งสามารถใช้ต่อไฟให้กับเทียนอีกร้อยเล่มพันเล่มได้ โดยที่แสงของตัวเองไม่ได้ลดน้อยลงเลย เราต้องเปลี่ยนมุมมองจากการขาดแคลน ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ครับ โลกนี้มีโอกาสมากมายเหลือเฟือเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ความสำเร็จของคนอื่น ควรจะเป็นหลักฐานยืนยันว่า สิ่งนั้นมันเป็นไปได้ ไม่ใช่หลักฐานว่าโอกาสของเราหมดไปแล้ว เมื่อเราเห็นคนอื่นทำได้ นั่นคือสัญญาณบอกเราว่า เฮ้ มันมีหนทางนะ มันมีโอกาสอยู่จริง ๆ ให้เรามองความสำเร็จของเขา เป็นเหมือนแสงไฟนำทาง ที่ส่องให้เราเห็นว่าเป้าหมายที่เราอยากไปนั้น มันมีอยู่จริง และมีคนไปถึงได้ เมื่อเราละทิ้งความเชื่อเรื่องของมีจำกัดได้ ใจเราจะเบาขึ้นอีกเยอะเลยครับ เพราะเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้ากลัวว่า ใครจะมาแย่งชิ้นเค้กของเราไปอีกต่อไป
ส่วนที่ แปด พลังแห่งการร่วมยินดี เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มีจำกัดในส่วนที่ เจ็ด ขั้นต่อไปที่เราจะฝึกฝนจิตใจให้เบาสบายได้อย่างแท้จริง คือการฝึกร่วมยินดีครับ ในทางพุทธศาสนา มีคำที่งดงามคำหนึ่งคือ มุทิตา ซึ่งหมายถึงความชื่นชมยินดี เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี หรือมีความสุข โดยปราศจากความอิจฉาริษยา มันคือการฝึกมีความสุขไปกับความสุขของคนอื่นครับ ในช่วงแรกมันอาจจะฝืนความรู้สึกอยู่บ้างนะครับ เวลาเราเห็นคนอื่นได้ดี แล้วความอิจฉามันผุดขึ้นมา ให้เรารู้ทันมัน เหมือนที่เราคุยกันในส่วนที่สอง แล้วลองเลือกที่จะเปลี่ยนปฏิกิริยาดูครับ แทนที่จะจมอยู่กับความคิดว่าทำไมไม่ใช่เรา ให้เราลองอวยพรเขาในใจ ขอให้เขามีความสุขกับบ้านหลังใหม่นะ ขอให้เขาเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งใหม่นะ การฝึกแบบนี้มันไม่ได้ทำเพื่อเขานะครับ มันทำเพื่อตัวเราเอง เพราะทุกครั้งที่เราฝึกยินดีกับคนอื่น เรากำลังค่อยๆสลายกำแพงในใจเราเอง กำแพงที่กั้นเราออกจากความสุข ความอิจฉา มันทำให้ใจเราคับแคบและเป็นทุกข์ แต่มุทิตาหรือการร่วมยินดี มันทำให้ใจเรากว้างขวาง เบิกบาน และเป็นสุข พลังงานบวกที่เราส่งออกไปให้คนอื่น มันจะสะท้อนกลับมาเติมเต็มหัวใจเราเองครับ ยิ่งเรายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดึงดูดความสำเร็จและความสุขเข้ามาในชีวิตของเราเองได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เพราะเราได้เปลี่ยนตัวเองจากคนที่กลัวความสำเร็จของคนอื่น ไปเป็นคนที่เฉลิมฉลองความสำเร็จ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ใจที่เบิกบานย่อมมองเห็นโอกาสได้ดีกว่าใจที่ขุ่นมัวเสมอครับ
ส่วนที่ เก้า ปฏิทินของใครของมัน มีอีกหนึ่งความจริงที่เรามักจะลืมไป เวลาที่เรากำลังเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น นั่นคือ คนเราแต่ละคนใช้ปฏิทินคนละเล่มกันครับ ชีวิตคนเราไม่ได้ถูกกำหนดมาให้สำเร็จพร้อมกันในวันเดียว หรือในเดือนเดียวกัน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วตั้งแต่อายุยังน้อย บางคนอาจจะต้องใช้เวลาสะสมประสบการณ์ไปจนถึงวัยกลางคน จึงจะค้นพบเส้นทางของตัวเอง บางคนอาจจะเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น แต่กลับวิ่งเข้าเส้นชัยได้ไกลกว่า ดอกไม้แต่ละชนิดยังมีฤดูการเบ่งบานที่แตกต่างกันเลยครับ ดอกทิวลิปอาจจะบานในฤดูใบไม้ผลิ ดอกทานตะวันอาจจะบานในฤดูร้อน แล้วทำไมเราถึงคาดหวังให้ชีวิตของเราต้องบานพร้อมๆกับชีวิตของคนอื่นล่ะครับ การที่เราเห็นเพื่อนในวัยเดียวกันแต่งงาน มีครอบครัว ในขณะที่เรายังตามหาใครสักคนอยู่ มันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว หรือช้าไปนะครับ มันแค่แปลว่า ปฏิทิน ฤดูแห่งความรักของเรา มันยังมาไม่ถึง หรือมันอาจจะถูกกำหนดไว้ในรูปแบบอื่น การที่เราเห็นคนอื่นก้าวหน้าในสายงาน ในขณะที่เรายังค้นหาตัวเองอยู่ มันก็แค่แปลว่า ฤดูแห่งการเติบโตของเรา มันกำลังรอจังหวะที่เหมาะสม หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปเร่งปฏิทินของตัวเองให้เดินเร็วเท่าคนอื่น แต่คือการซื่อสัตย์กับจังหวะก้าวของตัวเองครับ คือการรดน้ำและพรวนดินในสวนของเราต่อไป อย่างที่เราคุยกันในส่วนที่ ห้า จงเชื่อมั่นครับว่า เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อปัจจัยทุกอย่างมันลงตัว ดอกไม้ในสวนของเรา มันจะเบ่งบานในแบบฉบับของมันเองอย่างแน่นอน อย่าเอาบทที่ ห้า ของเรา ไปเทียบกับบทที่ ยี่สิบ ของคนอื่นเลยครับ
ส่วนที่ สิบ เปลี่ยนเชื้อเพลิงให้เป็นพลังขับเคลื่อน เมื่อเราเดินมาถึงจุดนี้ เราได้ทำความเข้าใจความอิจฉาในหลายแง่มุมแล้ว แต่มีอีกหนึ่งแง่มุมที่น่าสนใจครับ นั่นคือพลังงานของความอิจฉา คุณสังเกตไหมครับว่า เวลาเราอิจฉาใครสักคน เราจะจดจ่อกับเขามากเป็นพิเศษ พลังงานความคิดของเราจะพุ่งไปที่เขาอย่างเข้มข้น พลังงานที่เข้มข้นนี้เปรียบเหมือนไอน้ำที่มีแรงดันสูงครับ ถ้าเราแค่เก็บกดมันไว้ เหมือนเราปิดฝาหม้อ ไม่ให้ไอน้ำออก สักวันมันก็จะระเบิดออกมาเป็นความขมขื่น หรือทำร้ายตัวเราเอง ถ้าเราปล่อยมันออกไปเฉยๆ เช่น การบ่นว่า หรือนินทา ไอน้ำนั้นก็แค่ฟุ้งกระจายหายไปในอากาศ ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าเราฉลาดพอ เราสามารถนำทางไอน้ำที่มีแรงดันสูงนั้น ไปหมุนกังหันเพื่อสร้างพลังงานได้ครับ นั่นคือการเปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นแรงบันดาลใจ เมื่อคุณรู้สึกอิจฉาใครสักคน แทนที่จะหยุดแค่ความรู้สึกว่า อยากมีแบบเขาจัง ให้เราตั้งคำถามต่ออย่างชาญฉลาดครับ เขามีคุณสมบัติอะไรที่เราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้บ้าง เขาลงมือทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ จนได้ผลลัพธ์แบบนั้น อะไรคือก้าวแรกที่เล็กที่สุดที่เราสามารถเริ่มทำได้เดี๋ยวนี้ เพื่อเข้าใกล้เป้าหมายในแบบของเราเอง ถ้าเราอิจฉาหุ่นที่ดีของใครสักคน อย่ามัวแต่นั่งมองครับ จงใช้ความรู้สึกนั้นเป็นแรงผลัก ให้เราลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสาย หรือเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพในมื้อถัดไป เปลี่ยนจากทำไมฉันไม่มี เป็นความสำเร็จของเขา คือหลักฐานว่ามันเป็นไปได้แล้ว ทีนี้ถึงตาฉันลงมือทำบ้าง ใช้พลังงานที่เข้มข้นนั้น เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปข้างหน้าครับ
ส่วนที่ สิบเอ็ด กับดักของภาพลวงตา เราได้คุยกันไปบ้างแล้วเรื่องการเปรียบเทียบ แต่ผมอยากจะชวนคุยให้ลึกลงไปอีกนิด โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบัน สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอ มันไม่ใช่แค่ด้านที่ดีที่สุดของชีวิตใครคนหนึ่งนะครับ แต่มันมักจะเป็นด้านที่ถูกปรุงแต่งมาแล้วอย่างดี มันคือภาพที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนับร้อยรูป มันคือภาพที่ผ่านการปรับสี แต่งแสง จนสวยงามกว่าความเป็นจริง มันคือโฆษณาชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ ปัญหาคือเรากำลังเอาความเป็นจริงที่ดิบๆของเรา ที่มีทั้งวันที่ดี วันที่แย่ วันที่น่าเบื่อ วันที่ผมเผ้าไม่เป็นทรง ไปเปรียบเทียบกับภาพโฆษณาที่ถูกขัดเกลามาอย่างสมบูรณ์แบบของคนอื่น มันคือการต่อสู้ที่เราไม่มีวันชนะครับ การทำแบบนี้มันสร้างความรู้สึกไม่ดีพอให้เราอยู่ตลอดเวลา เรากำลังวิ่งไล่ตามมาตรฐานที่มันไม่มีอยู่จริง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนคือการเสพสื่ออย่างมีสติครับ เวลาที่เราเลื่อนหน้าจอแล้วความรู้สึกอิจฉาเริ่มทำงาน ให้เราเตือนตัวเองในใจทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมด นี่คือภาพที่เขาเลือกให้เราเห็น และที่สำคัญเรามีสิทธิ์ที่จะเว้นวรรคครับ การพักจากโลกออนไลน์บ้าง วางโทรศัพท์ลงสักวัน หรือสักครึ่งวัน แล้วกลับมาอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงรอบตัวเรา มันจะช่วยให้เสียงรบกวนจากการเปรียบเทียบนั้น เบาลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ เรามีสิทธิ์ที่จะจัดระเบียบหน้าจอของเราใหม่ครับ เราเลือกได้ที่จะไม่ติดตามสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง และเลือกที่จะติดตามสิ่งที่ให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ หรือทำให้เรายิ้มได้ อย่าให้ภาพลวงตาของคนอื่น มาบดบังคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเราเลยครับ
ส่วนที่ สิบสอง เสียงวิจารณ์จากข้างใน มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่มักจะโผล่มาซ้ำเติมเราเสมอ เวลาที่เราเห็นคนอื่นได้ดี ตัวละครนี้ไม่ใช่คนที่เราอิจฉาหรอกครับ แต่คือนักวิจารณ์ภายในของเราเอง คุณเคยได้ยินเสียงนี้ไหมครับ พอเราเห็นคนอื่นสำเร็จ เสียงในหัวมันจะดังขึ้นมาทันทีว่า เห็นไหม เขาทำได้ ทำไมนายทำไม่ได้ นายมันขี้เกียจ นายมันไม่เก่งพอ ชาตินี้ก็คงไม่มีทางได้แบบเขาหรอก ความอิจฉาที่เกิดขึ้นภายนอก มันกลายเป็นหลักฐานที่นักวิจารณ์ภายในคนนี้ เอามาใช้ตอกย้ำความเชื่อแย่ๆ ที่เรามีต่อตัวเอง เสียงนี้มันมักจะถูกสร้างขึ้นจากความกลัว ประสบการณ์ในอดีต หรือคำพูดของคนอื่นที่เราเผลอเก็บมันมาเป็นของเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ การแยกแยะให้ออกครับ ว่าเสียงนี้ไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นแค่รูปแบบความคิดที่เกิดขึ้นซ้ำๆ มันเป็นแค่เทปเก่าที่เล่นวนไปวนมา ลองตั้งชื่อตลกๆให้เสียงนี้ดูก็ได้ครับ พอเสียงนี้ดังขึ้น ก็แค่ทักทายมัน อ้าว ว่าไงเจ้าเสียงขี้บ่น มาอีกแล้วเหรอ ขอบคุณที่เตือนนะ แต่ตอนนี้ฉันไม่ว่างฟัง
จากนั้นให้เราโต้ตอบเสียงนั้น ด้วยความเมตตาครับ เมื่อเสียงนั้นบอกว่า นายมันล้มเหลว ให้เราตอบกลับไปเบาๆว่า ฉันกำลังพยายามอย่างดีที่สุด ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของฉันเอง เราต้องหัดเป็นกองเชียร์ให้กับตัวเองครับ ไม่ใช่เป็นศัตรูที่คอยซ้ำเติมตัวเอง การจัดการความอิจฉา แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่การจัดการมุมมองที่เรามีต่อคนอื่น แต่มันคือการจัดการวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง เมื่อเรามั่นคงจากข้างใน เมื่อเราใจดีกับตัวเองเป็น ความสำเร็จของคนอื่น จะคุกคามเราน้อยลงครับ เพราะคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราต้องดีกว่า หรือมีมากกว่าใคร
ส่วนที่ สิบสาม เบาสบายบนเส้นทางของเรา คุณผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าสอนใจในวันนี้แล้วครับ เราได้เห็นแล้วว่าความอิจฉาไม่ใช่ปีศาจร้ายที่เราต้องหวาดกลัวหรือปฏิเสธ แต่มันคือสัญญาณที่ชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่ซ่อนอยู่ และความปรารถนาในการเติบโตของเรา เราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา ถอดแว่นขยายแห่งการเปรียบเทียบ เปลี่ยนเชื้อเพลิงของมันให้กลายเป็นแรงขับเคลื่อน และรดน้ำต้นไม้ของเราเองด้วยความขอบคุณและความเมตตาต่อตนเอง หากสรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมา หัวใจสำคัญที่สุดในการจัดการกับความอิจฉา ไม่ใช่การพยายามหยุดไม่ให้คนอื่นได้ดีครับ แต่คือการหันกลับมารักและเชื่อมั่นในเส้นทางชีวิตของเราเอง โลกนี้มีสิ่งดีๆ มากพอสำหรับทุกคน ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสำเร็จของเรา ปฏิทินของชีวิตคุณมันเป็นของคุณ และมันจะเบ่งบานในจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน จงใช้ความรู้สึกอิจฉาครั้งต่อไปที่มันเกิดขึ้น เป็นเหมือนเข็มทิศที่จะนำคุณกลับมาสู่การลงมือทำ การเรียนรู้ และการพัฒนาตัวเองในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง อย่าให้ความสุขของคุณต้องถูกแขวนไว้กับสิ่งที่คนอื่นมี หรือสิ่งที่คนอื่นเป็น จงหาความสุขจากความพยายามในวันนี้ จากสิ่งดีๆ ที่คุณมีอยู่แล้ว และจากความก้าวหน้าที่เล็กที่สุดที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณกลับมายืนหยัดอย่างมั่นคงในคุณค่าของตนเอง เมื่อนั้นแหละครับ คุณจะรู้สึกเบาสบายอย่างแท้จริง ไม่ว่าใครจะประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้วก็ตาม ขอให้คุณมีความสุขกับการสร้างเส้นทางของคุณเองครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาเบาสบาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกนาฬิกาเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ